ในคลิปนี้นะครับผมจะขับรถที่สามารถล่องหนได้ไปทำงานดำและแกล้งตำรวจที่ไล่จับหลอกตำรวจไปเหินรถและชนตกน้ำเดี๋ยวเราดูว่าผมจะขับรถล่องหนไปหนีตำรวจและแกล้งตำรวจได้หรือเปล่ามึงอยากรู้เปล่าว่ากูทำอะไรได้
อยากรู้
มึงห้ามกระพริบตานะ
อ่ะ
วุ๊บ
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เอารถหายไปไหน
ก็กูทำอย่างนี้ได้ไงมึงดูเนี่ยกูทำอย่างนี้ได้ไง
เอาไหนมึงลองจอดดิมึงลองจอดดิ
อ่ากูจอด
มึงทำแบบเมื่อกี้ดิ
ทำอะไรอ่ะ
ที่มึงทำให้รถหายอ่ะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวกูจะบอกว่ารถกูอยากทำอะไรได้ก็คือกูสามารถล่องหนแบบนี้ได้เลยเพื่อนก็คือล่องหนแบบนี้เนี่ยแล้วกูก็ขับไปได้เลยก็คือแค่แค่เราอ่ะจะมองไม่เห็นรถเว้ยตำรวจก็จะมองไม่เห็นก็คือมึงอ่ะก็มองไม่เห็นถูกปะล่ะตอนเนี้ย
โอ้ยเอ้ย เออใช่เออมึงอยากไปแกล้งตำรวจยังไงอ่ะ
กูคิดว่าอยู่ว่ากูจะเอาไปแก้ยังไงแต่ตอนเนี้ยกูอยากแบบว่าเราเอาไปใช้แบบว่าให้ตำรวจมันงงก่อนแบบว่าเลี้ยวปุ๊บหายเลยรถเลี้ยวปุ๊บรถหายเงี้ยมึงเข้าใจไหมให้ให้มันงงก่อนถ้าเดี๋ยวเราใช้แบบว่าเอาไปแกล้งมันเลยอ่ะมันจะอันนี้ไงเดี๋ยวตำรวจมันจะรู้รู้เลยมึงเข้าใจปะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจมันน้อยด้วยเดี๋ยวกูต้องไปเปลี่ยนสีรถก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นสีสีดำดีกว่าสีแดงมันเด่นเกินไปเว้ยเผื่อตำรวจแม่งรู้รู้เยอะรถสีแดงอ่ะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมมีกิจกรรมสุดพิเศษจากประเทศ MUCHKIN TOWN จะมาบอกประเทศ MUCHKIN TOWN จัดกิจกรรมฉลองเปิดประเทศใหม่แจกอุปกรณ์ gaming gear ง่ายๆแค่สะสมเหรียญออนไลน์ครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้วนำไปแลกเป็นตั๋วที่เลเบลหนึ่งคนสามารถสะสมได้หลายสิทธิ์เพียงแค่นี้ทุกคนที่มีตั๋วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับอุปกรณ์ gaming gear จากทางประเทศยิ่งออนไลน์นานก็ยิ่งมีสิทธิ์เยอะและมาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับที่ประเทศ MUCHKIN TOWN ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้งั้นกูเอาเลยนะอ่ะกูจบละทำไมกูรู้สึกว่ากูก็ล่องหนหายตัวนะแต่ตอนนี้ทำไมกูรู้สึกว่ากูตื่นเต้นวะเฮีย
เออนี่ไงหนีง่ายๆเลย
เฮีย
เอาแบบเล่นสักพักก็ได้
มา เดี๋ยวกูจะเอาชัวร์ๆแล้วเลี้ยวปุ๊บรอมันรับตาตำรวจมันก่อน
ไม่งั้นก็เอาเอาให้ตำรวจยิงได้สักอย่างหนึ่งแล้วค่อยหายเอา
ไม่เอาดีกว่าไม่เสียดีกว่าเราหายไปเลยเอาเป็นวงกลมตรงนี้ก็ได้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยแล้วเราก็หายไปเลยไหม
ใช่ใช่ ตำรวจยังเห็นอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวกูเอาตรงนี้เดี๋ยวกูเอาอีกเลี้ยวนะเดี๋ยวกูเอาเลยนะ ปึ๊บ
อ่าอ่า
ปึ๊บกูเอาละ
<laughs>
<laughs> ดูดิ อุ้ย
อุ้ย เอ้ยมันได้ยินเสียงรถมันได้ยินเสียงรถ
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วเสียงชนกูโดนด้วยอุตส่าห์นั่งไอ้จอดนิ่งๆมันว่าอะไรปะ
เงียบอยู่มันไม่มีคนซ้อนอะดิมันเลยไม่พูดอะไรอ่ะเอ้ยวอแล้วเอ้ยมีการกดวอ
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย มันพูดว่าอะไร
ยังไม่พูดยังไม่พูด
แล้วมันมาใกล้กูไอ้เหี้ยมันจะชนกูเนี่ย
เฮ้ยมันวออะแต่ไม่ได้ยินว่ะเฮ้ยมันชนมึงอีกแล้วอุ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมมึงมึงมึงมาชนถูกที่อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ว่าไม่ใช่ละ กูจอดอย่างไกลเลยไอ้เหี้ยมึงขับมาตรงนี้แล้วชนกู
เอ้ยตำรวจคนนี้รู้เยอะไปเปล่าเออเฮ้ยเรียกพวกไอ้จี
มัน ทำไม
ไอ้จีมันเรียกตำรวจคนอื่นมาเนี่ยเห็นไหม
เหี้ยอย่าบอกนะว่ามันจะรู้ตั้งแต่แรกนะเหี้ยอุปสรรคแบบจอดนิ่งๆเสือกมาชนกูโดน
ฟูเรียดำปะ
สอดแนมเพื่อน
เฮ้ยฟูเรียดำปะเออเออเออมันพูดถึงมึงอะไรฟูเรียดำอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่หรอ
เออ
กูว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนรถเหี้ย กูรู้แล้วไอ้ซิก้ารอบเนี้ยถ้ากูล่องหุ่นอ่ะกูต้องขี่ไปเลยเว้ยหวังว่าเมื่อกี้มันจะไม่ไม่รู้นะก็อาจจะแค่สงสัยแต่มันชนเสือกชนเราได้ทั้งสองทีเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงคิดดูเราล่องหุ่นอยู่แต่มันชนเราโดนไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาละโอ้ยเหี้ยจะชนกูลงไม่เนี่ยเกือบแล้วใจหายว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้เฮ้ยแล้วมันชนตำรวจทำไมอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันชนตำรวจทำไม
มันบอกว่ามาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนอะไรก็ไม่รู้
ใช่หรอ
<laughs> เออ
กูไม่เพื่อนมึงตอนไหนเนี่ย
เออ
เดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่นะถ้าเราเลี้ยวปุ๊บเราเราหายปั๊บเดี๋ยวเราจะไม่จอดอยู่นิ่งๆละเราจะขับไปเลยเดี๋ยวมันมีโอกาสชนเราได้เฮ้ยแบบนี้รับตาแล้วเนี่ยรับตากูหายปุ๊บ
โอเค เออ หายเฮียหาย
ขับไปเรื่อยเลย ดูดิ ดูดิทำไงกูขับตามมาดิ
หาไม่เจอ
ไปไหน
มันยังงงอยู่
เดี๋ยวกูต้องโผล่กลับมากูต้องโผล่กลับมากูจะลองขับผ่านมันมันจะไล่กูต่อปะเอามันไปไหนแล้ววะ
อยู่หลังตึกยี่สิบสี่
แล้วมันไปไหนละเฮ้ยกูขับมาเจอมันเฮ้ยกูขับมาเจอมันมาไล่กูต่อมาไล่กูต่อมาไล่กูต่อ
มาค่าตึกยี่สิบสี่ละ เออเออเออ เออเออเออมันไล่แล้วมันไล่แล้ว
ไล่กูต่อวะเฮ้ยกูขึ้นตึกนี้ดีกว่าแล้วกูก็หายไป
อ้าว
เอ้าอ๋อมันไม่ได้ไล่กูไม่ได้ไล่กูมันปล่อยกูแล้ว
อ๋อมันไปช่วยมันไปช่วยเคสอื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วขับมาทางกูอีกว่าเล่นกูต่อกูรู้ไล่ซิก้ากูว่าถ้าเราแค่เลี้ยวแล้วก็ล่องหนเนี่ยกูว่าตำรวจมันก็อันนี้แหละมันก็จะหลุดแบบนั้นแหละเพื่อนถ้างั้นอ่ะเราต้องต้องพานไปแกล้งว่ะมึงจำไอ้ตรงนี้ได้ไหมมึงจำเหลี่ยมตรงนี้ได้ปะที่มันเป็นมุม
แก้ไงวะ
slope ลงไปอ่ะ
อ๋อเออเออ
ก็คือเดี๋ยวกูจะมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วกูลงไปปุ๊บเนี่ยกูจะล่องหนเลยมึงเข้าใจปะเนี่ยกูมาปุ๊บกูก็ล่องหนเลยไงพอกูล่องหนปุ๊บกูก็ข้ามหัวมาปุ๊บแล้วกูก็ชนมาเลยใช่มันแล้วแล้วพอตำรวจมาอ่ะสมมติพอตำรวจมาใช่ไหมมันเห็นกูลงไปปุ๊บมันก็จะมาขับมาดูอย่างงี้ไงมึงเข้าใจปะแล้วแล้วพอมันเห็นมันมันมองอย่างเงี้ยมันจะคิดว่ากูขับดำน้ำลงไปเว้ยมึงเข้าใจปะเพราะมันไม่เห็นรถกูอ่ะแต่จริงๆกูจะเหินกลับเข้ามาแล้วกูก็ชนมันลงน้ำไงกูว่าน่าจะได้นะมุกนี้น่าจะได้นะลองดูเดี๋ยวลองดู
อ๋อ อ๋อข้ามมันมา เออ เออเออ
<laughs> เฮ้ยมามามาเพื่อนเสียงจากสอนอเลยเฮ้ยมาคันเดียวขอขอขออย่าเพิ่งกำลังเสริมมาเถอะ
เย่ ขอคันเดียวเลยขอคันเดียวเลย
ขออย่าเพิ่งมีใครมาเสริมเฮ้ยเพื่อนมันมีคันมาเสริมว่ะเหี้ยละถ้างั้นต้องสลัดให้เหลือคันเดียว
โอ้โหสามคันด้วยดิจอดข้างล่างอีกคันหนึ่ง
ใช่หรอโอ้ยเหี้ยมันมาสามคัน
โอ้โหคันแดงไว้แรกด้วยเอ้ยเอ้ย
กูว่าต้องสลัดก่อนต้องสลัดก่อนเดี๋ยวเอาเหลี่ยมตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันโอ้ยเหี้ยว่าวอะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นอันนี้เลย
แป๊บนึงมันว่าวมันว่าว
ไม่เห็นเหินเลย
กูมันว่าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มัวแต่เลงเลงอย่างดีไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งลงดีๆลงดีๆ
สวย
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแต่คันแดงดีดเป็นม้าเลยเฮ้ยเอ้ย
ได้โยได้โย ตอนนี้กี่คันอ่ะ
สอง
โอ้ยสัตว์สองก็เหี้ยละ
สามสามสาม
เต็มระบบเลยเหี้ย
สามคันครบ เอาคันครบ
ถ้างั้นกูหลอกมันไปเหินได้แล้วเนี่ย หลอกมันเหินเองอ่ะเพื่อน
เออเออ
ไอเหินตรงเนี้ยกูหลอกมันเหินเองดีกว่า อุ้ยแต่กูมามุมนี้มันจะไม่ได้อ่ะดิกูต้องเป็นมุมที่เลี้ยวมา ไม่ได้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้มันจะอันนี้เพื่อน
สวย
กูมาผิดเหลี่ยมไม่งั้นมันเห็นกูตรงๆเลยไง
เออใช่
กูลืมไปไอ้เหี้ย กะจะเอาเหลี่ยมนี้ได้หน่อย ใครอยู่บนนู้นวะ
ไม่รู้
งั้นกูกลับไปนู่น
มันตามติดอยู่หนึ่งคันสีฟ้า
โอเค ถ้างั้นต้องสลุดสลุด
สองคันนะมีตอนนี้สองคันตาม
สลุด สลุดอะไร สลัดโอ้โหเหี้ยเหินไม่ดีเหี้ยแล้ว
โอ้โหเหินสูงเปล่าๆลูกโด่งเหินลูกโด่ง
เฮ้ยยายไม่แตกไม่แตกก็เหี้ยแล้ว
โอ้ย โดนแล้วหนึ่งยาง
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยกูอะ
วนอะไรเนี่ย
ลงลงขึ้นสะพานวิ่งขึ้นสะพาน
เอ้ยสวย
สวยเหี้ยอะไรคันแดงก็มา
โอ้โหชนอีก
เฮ้ย กูว่า กูว่าไม่น่าถึง
ว่า เหินขวานี่
เหินขวาอย่างเดียว สวยเฮ้ยตำรวจตก
เอ้ยสวยมันส่งมือขึ้นมาสวยมันล่วงปะมันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำอยู่
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง
มันยังไม่ล่วงนะคันนึงนะอยู่ข้างบน
กูต้องหายไปเลย
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
แป๊บนึง กูล่องหนแล้วกูล่องหนแล้ว
มันเห็นมันเข้าซอย โอเค
อย่าหายก่อน
โอเค
สาวยาวอุ้ยมันมาชนกูเว้ยมันชนกูโดน
เอ้ยเอาชนมึงอีกแล้ว
มันมาชนกูเว้ยมันชนกูโดน
เอ้ยเอาชนมึงอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันน่าเห็นนะมันน่ามันน่าจะงงอยู่มันน่าจะงงอยู่
เอ้ยมันคุยวออะไรอ่ะมันคิดว่ามันชนกันเองหรือเปล่าวะโอ้โหสามคันกำลังหามึงให้แวะให้วุ่น
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาไอ้เหี้ยซิก้าชิบหายแล้วเพื่อนกูเผลอกดลงรถตอนที่รถกูยังล่องหนอยู่เหี้ย
ทำไม เอาชิบหายละ
แล้วกูจะขึ้นรถกูยังไงเนี่ยเออมันขึ้นไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้เออถ้ากูล่องหนอยู่แล้วกูจะขึ้นรถไม่ได้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกูต้องอยู่ในรถไม่เป็นไรหลุดก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกะจะไปมุมเหินมุมน้ำตรงนั้นเว้ยแล้วกูจะหลอกมันเหินแต่กูมาผิดเหลี่ยมไงมาทางตรงแบบนั้นตำรวจมันเห็นเราได้แบบว่าเราล่องหนอะกูว่ากูจกบนตึกดีกว่าวะเฮ้ยมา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 ขออย่าเพิ่งเรียกกำลังเสริมเถอะถ้าคันเดียวเดี๋ยวเราไปจุดที่กูบอกไว้โอเคป่ะเออว่ะเหี้ยเราลืมเรายังไม่รู้ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่ารถตำรวจมันแข็งหรือเปล่าถ้าแข็งปุ๊บมันจะชนไม่ไปเพื่อน
มึงกด F เลย ใช่ เออเคสมึง ลองก่อนละ
ลองดูว่ามันต้องได้แหละไอ้เหี้ย
รถรถตำรวจช้าด้วยคันเนี้ยใจเย็นรอตำรวจหน่อย
ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่ค่อยอยากใช้มุกจอดรออะไรเหี้ยแต่มันรู้เยอะมึงเข้าใจไหม
เออชอบ เออเอาคิดเยอะเนี่ยจีมหายไปไหนอะ
กูขับมาทางตรงทางเนี้ย
มันเลี้ยว มันมาไล่เคสใหม่แล้ว
ทางมาสนามบินอ่ะ ใช่หรอ
เอ้ยยังยังยัง มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ในรั้วนี่ไง
นี่นี่นี่มันกำลังขับมา
ไม่เห็นกูปะวะ เฮ้ยเฮ้ยให้อย่างนี้ได้อะเนี่ยให้อย่างนี้ได้อะเนี่ย
ตำรวจโคตรมึนเพื่อน เออ
กูล่องหนละกูล่องหนกูล่องหน กูกูข้ามหัวอุ้ยมันไปอยู่อันนู้นไปอยู่อันนู้นมันไปอยู่อันนู้นไม่คิดว่ากูนี่ไหมเฮ้ยจังๆแล้วเนี่ยเพื่อนจังๆแล้วเนี่ย
โอเค เออเอาเลยไหมแนวข้างเนี่ยเออเอาเลยไหมแนวข้างเนี่ยเออ
เอาเลย จังๆแล้วเนี่ยเอาเลย
นี่เหรอทำทรงไม่รู้เรื่องก็โดนซะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันรู้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อน
เลย
เฮ้ยเพื่อนเจ้ากูชนอะรถตำรวจไม่ได้อันนี้เว้ยแบบเบาอยู่เบาอยู่ชนได้อยู่เออไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยแข็งชนได้ชนได้
ไม่แข็งเลยเออ กูเห็นปิวเลย
แล้วแม่งหันข้างให้กูแบบเน้นๆเลยไอ้เหี้ย
แบบแบบหันข้างให้แบบเนียนๆเลยอ่ะ
มันยังงงว่าไอ้เหี้ยเหี้ยจัดแต่เจอเป็นความรู้สึกที่แม่งโคตรสะใจอยู่นะไอ้เหี้ยในความสะใจมีความสงสารอยู่อะตอนเนี้ย
เออ
มันเดินกลับใช่ไหมมันเดินกลับใช่ไหม
มันมันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว
ถ้างั้นเราต้องเอาคนอื่นไปต่อเว้ย
มาแล้วคันแดงคันแดงมาสองคันด้วย
อุ้ยมาสองคันด้วยถ้าอย่างนี้ต้องทำให้มันหลุดก่อนหนึ่งคันไอ้คันแดงนี้มันคันเดิมคันสีฟ้าก็คันเดิมเฮ้ยแต่ไอ้สองคันนี้มันรู้ไงมึงจำได้ไหมล่ะที่มันที่มันเผลอเลี้ยวมาชนเราอะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวกูจะไปทางฝั่งอันนี้แล้วกันเดี๋ยวไปรอบนี้ไปทางโรงงานเพื่อนแล้วก็สลัดมันไปในตัวด้วยอย่าดูรถตำรวจดิ
เออ เออ
แรงนะ
แต่รถมันก็แรง
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
กูสวยแล้ว
หลุด หลุดสอง
โอ้หลุดหมดเลยเหรอ
หลุดสองหลุดสอง
ถ้างั้นต้องพานไปเล่นต่อเว้ยมาไหม
ดี เออมามา
อุ้ยเฮียเนี่ยดูดิมันแรง
ก็ตามยังยังตามไม่ทัน
อุ้ยสองคันแป๊บนึงกูพานมาเหินนี้ดิ
อันนี้เหินวัดฝีมือ
กูหลอกให้มันเหินเองอ่ะกูหลอกให้มันเหินเองอ่ะ แต่คือกูไม่เหินไงมึงเข้าใจไหม
เฮ้ย
กูหายตัวไปละ มันจะไปเหินไหมเฮ้ยมันไปเหินแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเหินมันเหินมันเหิน
<laughs> ไอ้เหี้ยเหินเองด้วย
ลงน้ำไหม ลงน้ำไหม
<laughs> เออ
เฮ้ยลง
ลงน้ำด้วยไอ้เหี้ย
ลงนี่ใช่ไหม
เออ ไอ้คันแดงตกน้ำไอ้เหี้ย
ไอ้คันแดงตกน้ำ
แม่งเหินเองอะไรเองหมด จินตนาการตำรวจคนนี้มันสูงจริงๆเลยว่ะ
เนี่ยกูบอกแล้วคือตอนมันเลี้ยวมามันไม่เห็นเราเว้ยมันก็คิดว่าเราเหินไปแล้วมึงเข้าใจไหม
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ตำรวจลงน้ำ
แม่งเหินคันเดียวด้วยนะอีกคันไปไหนวะ
กูขับหนีไปด้วยกูจะไม่ส่งกูจะไม่ส่งเขาเรียกว่าสร้างความแค้นเพื่อนเฮ้ยกูลองจอดตรงนี้มันจะอันนี้กูปะ เฮ้ยมาไล่กูต่อมาไล่กูต่อ เฮ้ยมาไล่กูต่อที่ข้าว
เออเออเอาเอามันเอามันเอามัน
เฮ้ย เอาเลยละกันอีกรอบนึง
เอาเลยเอาเลย
มันเมื่อกี้มันลงไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันจะลงอีกรอบ เดี๋ยวกูพาไปจุดแรก
อันนี้ไม่อันนี้อีกคันหนึ่งเพื่อนมันลงไปแล้วเหลืออีกคันหนึ่ง
ก็ก็นี่ไงไอ้มันมันซ้อนมานั่นน่ะเพื่อน
เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันมาสองอยู่แล้วไอ้คนนั้นยังเดินกลับไปถึงสอนอ
เอาเหรอมาสองโอเคโอเค อ๋อกูนึกว่าไปรับกันมาถ้างั้นเดี๋ยวกูพามันไปเหลี่ยมนี้ไอเหลี่ยมที่ไอ้นั้นโดน
เอ้ยมันแจ้งอะไรกันวะ
ตอกหรือเปล่าไม่เหอะนะครับ
น่าจะทันอยู่นะ
เหินติ๊กตอกหรือเปล่าไม่เหินครับ
แม่งเอ้ยเนิน
มึงมึงบอกจังหวะกูด้วยนะกูจะได้ไม่ต้องหันหลังมอง
ตามตามตาม โอเค โอเค
ไอ้คันนี้มันแรงว่ะมันไม่เหมือนคันเมื่อกี้อะดิ
เออ
ดูนะดูนะดูนะ
ไปเหินเรเดียมเออ หาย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลงน้ำมะเนี่ย
ลงน้ำไปแล้ว
ลงน้ำไปแล้ว
ไม่ไม่รถกูยังอยู่ตรงตลิ่ง
เฮ้ยเขาลงไปแล้วเขาคิดว่ามึงจมน้ำเขาลงไปจ่ามึงในน้ำเพื่อน มึงอยู่ตรงไหน
กูอยู่ตรงตลิ่งนี่ เมื่อกี้จังหวะมันยิงกูมันสะบัดไอ้เหี้ยอุ้ยแต่น้ำมันขึ้นรถกูจะดับปะเนี่ยรถกูดับ
มึงระวังนะ
เหี้ยแต่กูนั่งอยู่ในรถ
เขายังคิดว่ามึงอยู่ในน้ำอยู่ไอ้คนนั้นนู่นน่ะดำไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs>
เฮ้ยมันว่ายกลับมามันว่ายกลับมาแล้วมันว่ายกลับมามันว่ายกลับมาแล้วเฮ้ยดีนะมันไปขึ้นตลิ่งฝั่งนู้นไม่งั้นมันจะปีนรถกูฝั่งนี้ไง
เออ
ไอ้เหี้ยเออถ้ากูไม่สะบัดพลาดตกน้ำตกอันนี้นะตกลงมาตรงเนี้ยกูว่าได้เล่นอยู่มึงดูมันจอดรถอีกเมื่อกี้คือมันพร้อมให้กูชนเลยล่ะ
เออไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออ
ไปแล้วใช่ไหม
เออมึงไหนมึงโชว์ตัวดิโชว์ตัวดิ
โอเค กูกู เนี่ยโอ้โห มึงดูรถกูอยู่ดิ